บันทึก หลอน
สำหรับ EP นี้นะครับก็เป็นเรื่องจากประสบการณ์จริงของอ้วนนะฮะซึ่ง
ใช่ครับ
อืม
อ้วนเนี่ยได้พบมากับตัวเองได้เจอมากับตัวเอง
ครับ
ใช่ครับเหตุการณ์ครั้งเนี้ย มันเกิดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นโรงพยาบาลในตัวอำเภอนะครับไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่
ก็คือต่างจังหวัด
อ่าเป็นโรงพยาบาลเล็กๆในอำเภอ คือ เรื่องของเรื่องคือ น้าของผมเนี่ยป่วย
ครับ
เราต้องไปนอนที่โรงพยาบาล3 วัน
อืมครับผม
คือหน้าที่ของผมเนี่ยผมจะสลับกับพ่อ2 คนคือพ่อผมจะมาช่วงเช้า ผมจะไป เฝ้าช่วงกลางคืน
อืม
อืมครับ
เปลี่ยนกันอยู่อย่างเงี้ย คือ วันนั้นมันเป็นคืนสุดท้ายแล้วแหละที่ คือพรุ่งเนี้ยก็ออกโรงพยาบาลละนอนคืน
ครับ
อืม
สุดท้ายละก็จะออกละ
ครับ
แล้วทีเนี้ย คือผมเป็นคนนอนเฝ้านะฮะผมก็ต้อง ลุกขึ้นมาเกือบทุกชั่วโมงฮะ เพราะว่า
ครับ
เราก็ต้องลุกขึ้นมาดูเขาบ่อยๆใช่ไหมพี่ว่าเฮ้ยน้าเราเป็นยังไงบ้างหรือไม่ทีบางทีก็อาจจะต้องสะดุ้งขึ้นมาเพราะว่า
อ่าครับผม
พยาบาลก็ต้องคอยมาตรวจไข้ตรวจอะไรไว้เนี่ยให้ยา
ครับ
ในตอนกลางคืน
เออแล้ว ที่ห้องที่คุณน้าอยู่เนี่ยเป็นห้องยังไงห้องพิเศษห้องรวม
เป็น ไม่ใช่ห้องพิเศษครับเป็นห้องผู้ป่วยรวม
อืมก็คืออยู่กันหลายๆคน
ห้องผู้ป่วยรวมก็จะมีประมาณ10 เตียงอะไรประมาณนี้ไม่เกินนี่เพราะมันเป็นโรงพยาบาลไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่
อืม
คือคืนนั้นเนี่ยเขาก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้วมันดึกแล้วนะฮะ
ครับ
ผมก็นอนข้างล่างฮะหมายถึงว่าตรงพื้นข้างล่างใต้เตียงอะปูสาดนอนอะไรแบบนี้
อืม อืม
อืม
คือผมสะดุ้งขึ้นมาประมาณตี 3ผมจำได้เลยตอนเวลานั้นนะ
ครับ
ด้วยความมืด ผมก็มองเห็นใครมายืนอยู่ตรงข้างๆเตียงน้าเรา
ครับ
คือน้าเราก็นอนอยู่นะฮะ
ฮะ
หลับอยู่
ครับ
ผมได้ยินเขาพูดว่า บ้านอยู่ไหน อยู่กับใคร อยู่อย่างเงี้ย คือผมสังเกตว่าเขาพูดอะไรวะ คือถ้าจะมาซักประวัติอะไรเนี่ยเขาก็ซักไปแล้วนี่ก่อนจะมาเข้าหรือว่า
คือ
แล้วมันไม่ใช่เวลาที่ต้องมานั่ง
ซักประวัติ
พูด มันไม่เกี่ยวอะไรกับการรักษาเลย
คือเราเห็นว่าเป็น
ครับ
เป็นผู้หญิงใส่ชุดพยาบาล เป็นพยาบาลเลยฮะเป็นชุดพยาบาลสีขาวเลย
พยาบาล อ๋อเห็นชัดมาก
แต่ผมไม่ได้เห็นหน้าเขานะ
อืม
ครับ
เพราะผมนอนอยู่ข้างล่าง
อืม
ผมก็คอยขยับตัว เห็นแต่ข้างหลังเขา
อืม
แต่ลักษณะการยืนของเขาเนี่ยเป็นยืนตัวตรงมาก
ก็คือเหมือนยืนทื่อแข็งๆเลย
ทื่อ ทื่อแล้วก็ยืนมองก้มมองน้าเราที่นอนอยู่
อืม
ครับ
อืม
ส่วนน้าเราก็ ไม่ได้ตื่นอ่ะเราผมก็ผิดสังเกตว่า ทำไมจะมาซักประวัติทำไมไม่ถามผม
ครับ
อืม
จริงๆอ่ะควรจะถามผมนะเพราะผมเป็นญาติ
ถามคนเฝ้าไข้อะนะฮะ
แล้วคนไข้ก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาทำไมเขาไม่ปลุก
อืม
ครับ
เขาก็พูดวนไปวนมาอยู่เงี้ย
ก็คือถามว่า
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ไหนอยู่กับใคร
อยู่กับใครอ่ะผมก็ไม่ใช่ละ ผมก็ถอยมา พอสักพักหนึ่งน้าผม สะดุ้งขึ้นมา สิ่งแรกที่ผมเจอคือนะผมแบบเหมือนคน หลุดแบบพี่
อาครับ
คือตกใจเหรอ
ร้องแบบหลุดแบบร้องแบบเหมือนคนกลัวพี่
กรี๊ดอะไรอย่างงี้ไหมครับ
อ๋อ
ร้องแบบว่าผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วอย่างเงี้ย
อาครับ
ผมกลัวแล้วแบบเหมือนคน คือผมตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาอ่ะอาจจะหลอนด้วยฤทธิ์ยาอะไรเนี่ยหรือฝัน
อาคือเหมือนเมาฤทธิ์ยา
ร้าย
อืม
หรือฝันร้ายฝันอะไรสักอย่าง
ครับ ครับ
ผมก็รีบวิ่งเข้าไปดู
อืม
ครับ
แต่พยาบาลคนนั้นยืนอยู่นะ
อ๋อ
อาครับ
ผมรีบเข้าไปดู พอสักพักหนึ่งนะผมแบบเหมือนคนช็อกอะพี่หมดสติช็อกแบบตึกไปเลยนะ
อาครับ
อ๋อ
ตัวเกร็งตัวเกร็งปุ๊บแล้วก็ช็อกไปเลย
สลบไปเลยเหรอ
อืมครับผม
ทีเนี้ย พอเขาช็อกปุ๊บผมก็ไม่รู้จะทำไงใช่ป่ะผมก็ต้อง โดยสัญชาตญาณเราเป็นญาติอะเราต้องหันไปถามพยาบาลว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ อาครับผม
อืม
ในจังหวะที่ผมหันไปอะ
ครับ
โอ้โหมันไม่ใช่แล้วพี่มันคือ หน้าพยาบาลอะ
ครับ
มัน
อืม
ไม่เห็นอะไรเลยอะนอกจากเลือดกับน้ำหนองที่แบบ
ครับ
อ๋อ
เต็มหน้าเลยอะ
อืม
ลูกตา จมูกปากอะไรคือ
เดี๋ยว
มันเปื่อยหมดแล้วฮะ
เจอเละเลยเหรอ
ใช่ฮะ
อืม
คือเละแล้วยืนแบบตัวตรงอะ
แต่คือเสื้อผ้าก็ยังเป็นชุดพยาบาลสีขาวอยู่แต่ว่าหน้านี่เละ
ใช่ฮะ แต่ช่วง ชุดของเขาด้านหน้าเนี่ยจะมีคราบเลือดอะไรเงี้ย
อ้าย
เหมือนมันหยดหยดลงมาคือมันเปื่อย
อาครับ
เลยฮะ
ครับ
เปื่อยเป็นเละๆเลย
ครับ
อืมตะอ้วน
ผม ก็ สะดุ้งตกใจ
ทำไงอ่ะ
ด้วยความพี่เคยกลัว เวลา กลัวมากๆจนเก
กลัวสุดขีดเงี้ยเหรอิ
ดความโกรธไหมฮะพอเรากลัวมากๆเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่ว่า
อาๆครับ
มันโกรธมันโมโหมันสติหลุดอะ
เฮ้ย
อาๆครับผม
ต้องทำอะไรสักอย่าง
ครับ
ผมตัดสินใจผมเหมือนกับว่า คือกลัวนะแต่ ไม่ชอบอะคือกระโดดถีบแบบหลับหูหลับตาถีบพี่
ฮะ
อาก็คือหันหน้าหนีหลับตาแล้วก็ถีบใส่เข้าไป
เพื่อ เราตั้งใจว่าเราจะถีบเขาออกไปไกล
อาๆครับผม
เออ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 
ๆในเวลานั้นมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ครับ
ถีบปุ๊บ มันก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้ถีบโดนอะไรนะเหมือนเตะลม
ครับ
ถีบลมอะไรเนี่ยพอลืมตามาทีหนึ่งก็ไม่เจอละ
ครับ
อืม
ในขณะที่ทีเนี้ยมันเริ่ม คนอื่นเขาก็เริ่มตื่นกันหมดละ
อืม
ครับ
เขาพวกพยาบาลอะไรเขาก็วิ่งมาเปิดไฟตื่นชุลมุนวุ่นวายแล้วคือผมก็
อาครับผม
รีบบอกให้พยาบาลว่าช่วยมาดูคนป่วยเตียงนี้หน่อยคือหน้าผมเนี่ยเขาช็อกไปผมไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อา
อืม
ครับ
เขาก็วุ่นวายอะไรคือผมยังพอมีสติอยู่บ้างนิดหน่อย
อืม
ครับ
ผมตัดสินใจเดินมานอกห้องผู้ป่วยนะฮะเป็นห้อง
ๆอาก็คือเดินออกจากห้อง
อืม
ตรงทางเดินนะฮะก็จะมี
ผู้ป่วยรวมออกมาที่ทางเดินแทน
ฮะตอนนั้นก็ประมาณ เหตุการณ์มันประมาณครึ่งชั่วโมงได้
ครับ
อืม
ผมเดินออกมาแล้วรีบโทรหาพ่อ
ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นพ่อบอกพอวางสายเสร็จพ่อบอกพ่อกำลังจะมา
ครับ ครับ
ในขณะที่ผมวางสายเสร็จกำลังจะเดินย้อนกลับไปเพื่อจะดู
อืม
อาการของน้าว่ามันคืออะไร
ดูกันนะ
ครับ
อยู่ๆอ่ะ พยาบาลคนเนี้ย โผล่มาจากไหนไม่รู้พี่ โผล่มาจากด้านหลังผมอะ
ก็คือ
แล้วก็เดินมาเดินต๊อก
เหมือนเดินมาจากข้างหลังเรา
ใช่ใช่แต่ผมไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนนะ
ครับ
เดินต๊อกต๊อกต๊อกมาเสียงรองเท้าต๊อกต๊อกต๊อกมาผมก็หัน
อืม
ครับ
กลับไปดู เอ้า เดินมือกุมหน้าพี่
ครับ
คือเอามือปิดหน้าใช่ไหม
ใช่ฮะมือสองข้างอะ
อ๋อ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 
ปิดหน้า
อา
อ๋ออ๋อ
เดินก้มมาแล้วร้องไห้ด้วยทีเนี้ย
เออ
ครับ
เสียงร้องไห้ พอมาถึงจุดที่ผม ยืนอยู่อยู่ตรงหน้าประตู
อาครับ
เออ
ครับผม
เขาหยุด
หืม
ก็คือหยุดเหมือนหยุดประชันหน้ากับเราเลย
หยุดคือตอนแรกไม่ได้ประชันหน้าพี่เขาก็จะหันไปตามทางของเขาอะตรงไปเงี้ยผมก็จะอยู่เงี้ยผมกำลังจะเดินเข้าห้อง
ครับ ครับ
อ๋อ
ครับ
เขาหยุดปุ๊บ
เราหันหน้าไปทางข้างเขา
พอผมหันกลับมาเท่านั้นแหละ เหมือนเขาเปิดหน้าให้เราดูอีกรอบนึงอะ
ครับ
เออ
นี่คือ ผีคนเดียวกันเลยกับที่เราเจอข้างใน
ไอ้ายอย่างนี้แสดงว่าหน้าเละเลยดิ
ครับ
ใช่ฮะลือเหมือนเดิมเลยมาเหมือนเดิมแบบเละเทะเหมือนเดิมเลย
อืมก็ คือเละ
ว้า
พอตอนนั้นผมก็จำอะไรไม่ได้แล้วคือผมหมดสติลงไปเลย วันรุ่งขึ้นผมตื่นขึ้นมา เจอพ่อมานั่งข้างๆเตียง
ก็คือ
กับพยาบาล
พอเช้าก็เหมือนกับว่าระหว่างที่เราสลบเนี่ยก็พยาบาลก็พาเราขึ้นเตียงปฐมพยาบาลอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม อืม
ครับครับก็คือผมฟื้นขึ้นมาพร้อมกับข่าวร้าย
อืม
ครับ
คือพ่อบอกว่า น้าเนี่ย
ครับ
ได้เสียไปแล้ว
อืม
เสียด้วยอาการช็อก
ครับ
แบบ
เมื่อคืนนี้เหรอ
ใช่ใช่คือคนป่วยพี่
เออเออ
คนป่วยแล้วเจอเหตุการณ์นี้แล้วเหมือนเขาช็อกอะ
อืม
เออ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 
ครับ
คือพยาบาลเขาก็ช่วยเต็มที่แล้วปั๊มหัวใจก็
อ่า
ไม่อยู่
ครับ
ทีเนี้ยเขาเจ้าหน้าที่เขาก็ มาสอบถามผมว่า มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
อืม
ผมก็เล่าทุกอย่างให้เขาฟัง ในเหตุการณ์ที่อยู่ตรงเตียง
ครับ
คนป่วยนะ
อ่า
แล้วเราก็เล่าไหมครับว่าเจอเป็นผีเป็นพยาบาลมาเปิดอะไรอย่างงี้เลย
ใช่ฮะใช่ฮะเล่าเลยฮะ
อืม
ครับ
อืม
ทีเนี้ยผมพ่อผมก็ถามว่าอ้าวแล้วมันคืออะไร
ครับ
ใครอ่ะ
เขาเจ้าหน้าที่เขาเลยเล่าให้ฟังว่า คือพยาบาลคนเนี้ย
ครับ
เขาเคยทำงานที่นี่
อืม
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปประมาณ5-6 ปีก่อนก็เคยทำงานที่นี่
อืม
มันเกิดเหตุการณ์เพราะว่า คือเขาเข้าเวรอยู่ตอนดึก
ครับ
แล้วทีเนี้ยเหมือนกับแฟนเขาอะ เอาน้ำกรดมาสาด
อืม
อืมคงประมาณเป็นเรื่องชู้สาวเลิก
ใส่หน้า อ่
หรือหึงหวง
กันหึงหวงอะไรเงี้ยนะครับ
า สาดหน้าเลยทีเนี้ย
โอ
ครับ
พยาบาลคนนี้เหมือนกับว่าเหมือนทนพิษบาดแผลไม่ไหว
้ อืม
ก็คือตายในตรงโรงพยาบาลตรงนั้นเลย
เอาตายที่โรงพยาบาลตรงนั้น
ครับ
ใช่ใช่ แล้วทีเนี้ยผมก็ตั้งสติเนาะก็ยังฟื้นขึ้นมาแล้วพอ พูดคุยรู้เรื่องอะผมก็เลยถามย้อนกลับไปว่า แล้วที่ผมเจอเนี่ย ใช่ผมเป็นคนแรกหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่
ครับ
คือก่อนหน้าเนี้ย
เอ้า
คนอื่นก็เจอ
เอ้า
แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้รุนแรงสาหัสเหมือนกับผม
ไม่หนักขนาดนี้อืม
ใช่ใช่
อืมเราโดนหนักสุดแล้วนะ
ครับ
ใช่พอ คุยไปคุยมา ผมเริ่มถามรายละเอียดผมก็เริ่มมาจับ เหมือนแบบ ลำดับเหตุการณ์
อืม
ครับ
อ๋อ คือ วันที่เขาตายอะ กับเวลาที่เขาตายอะ มันตรงกับเหตุการณ์ที่น้าผมตายพอดีคือวันเดียวกัน เวลาเดียวกัน
อืม
โอ้โห
ที่เขามาเอาชีวิตน้าผมอะ
ครับ
วันเดียวกัน
อืม
โอ้ยขนลุก
คือได้คิดย้อนกลับไปผมก็น่าแปลกใจตั้งแต่แรกแล้วว่า เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆคุณมายืนอยู่ดึกๆมายืนถามว่าบ้านอยู่ไหนอยู่กับใคร
อ่า
อืม
ซึ่งมันอาจไม่ได้เกี่ยวกับการรักษาเลยพี่
อ่า ครับครับ
อืม
อืมซึ่งอย่างนี้ถ้าเราพูดกันในเชิงประสบการณ์ที่เรารู้มาก็คือเหมือนหาตัวตายตัวแทนนะครับ
อืม
เหมือนกับว่าเขาจะไปจากตรงนี้แล้วต้องหาคนมาอยู่แทนเขาอะไรอย่างนี้
แล้วผมยังสงสัยนะว่าน้าของอ้วนเนี่ยจะอยู่ตรงนั้นแทนหรือเปล่า
ใช่ฮะก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ
อืม โหแต่เจอเละเลยวันนี้
อืมอันนี้ดุ
โอ้โหผม
ดุดุเลยฮะ
อืม
ขนลุกนั่งขนลุกอยู่
ดุมาก
มาแบบว่า
เลย
คือดีไม่ดีผมก็ไม่รู้นะว่าผมรอดมาได้ไงคืนนั้น
ครับ
คือผมเจอสองช็อตไงพี่ก็คือช็อตที่อยู่ตรงเตียงข้างใน
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็ช็อตข้างนอกที่คือเจอแบบ ด้วยบรรยากาศมันมืดอะพี่มันตี 3แล้วอะ
เออผมเข้าใจ
ครับครับ
มันคงไม่มีใครเดิน
บรรยากาศ โรงพยาบาลทางแถวๆนั้นน่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่อ้วนเจอมานะฮะซึ่ง
โอ้น่ากลัว
ครับ
ฮะ
น่ากลัวแล้วก็ สูญเสียด้วย
อ่า
ใช่คือ
คือโดนหลอกด้วยแล้วก็สูญเสีย
อืม
ญาติด้วย
ครับ
ทุกวันเนี้ย เวลา ถึงวันครบรอบวันที่ น้าผมเสียเนี่ยผมกับพ่อก็จะไปทำบุญให้ประจำ
ครับ
อืม
อืม
แต่ในใจผมอะ มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะที่รู้สึกว่าเรายังไม่ให้อภัยเขาอะ
อืม
อืม
แต่
ครับ
เราก็ถือว่าเราไปทำบุญให้เขาด้วยแล้วก็
ครับ
อืม
ให้น้าเราด้วย
ครับ
อืม
ก็คือในใจเราก็ยังรู้สึกแบบมีปมอยู่อะว่ามาเอา
อ่าอ่าอ่า
อืม
น้าเราไปทำไมทำไม
อ่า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 
ใช่ใช่
ต้องมาทำให้น้าเราเสียด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมอืม
นะฮะ
ครับ
โอเคครับเรื่องทั้งหมดก็เป็นเรื่องหลอนๆของอ้วน
ครับ
ครับผมเพิ่งเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เชื่อว่าไม่มีใครอยากเจอแน่นอนสำหรับ
โอ้โห
EP นี้ก็ ฝากความหลอนกันไว้เท่านี้นะฮะพบกันใหม่
ครับผม
EP หน้ากับชาวบันทึกหลอนทุกท่าน EP นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บันทึกหลอน